เอาครับบ่ายๆมาหาทำอะไรกินเล่นครับ เมนูผัดผัดวุ้นเส้นครับ ผัดกินเล่นครับ ไปดูวัตถุดิบครับ แล้วก็เตรียมวัตถุดิบไว้ครับ มีปูอัดมีไข่มี แคบหมูวุ้นเส้นแล้วก็ผักนะครับแค่นี้ครับ เราไม่ใส่เยอะหรอก หมูใส่ไปก็ไม่กินครับ นี่คือวัตถุดิบครับ เตรียมการไว้ครับ ติดแก๊สครับ ใส่น้ำมันพืชครับ ใส่พริกกระเทียมที่เตรียมไว้ครับ ลงไป ใส่ไข่ครับ เปลือกไม่เอาครับ เอากลับครับ ใส่วุ้นเส้นแล้วพวก หมูพวกอะไรลงไปพร้อมกันครับ เหยาะน้ำหน่อยครับ ปรุงรสเลยครับ ใส่ตามใจฉันนะครับ ใส่ลงไป มีอะไรก็ใส่ลงไป ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าในครัวมีอะไรบ้างก็ใส่ลงไป รสน้ำปลาน้ำตาลทรายใส่ลงไป หอมแล้วครับ พริกไทยลงไปหน่อยครับพริกไทยหมดไม่เป็นไรครับ เราใส่นี่ไปเลยขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวไปหน่อยครับ นี่ เรียบร้อยครับ ใส่จานครับ ใส่จานเลยครับ นี่ครับ ผัดกินเล่นครับ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ ใส่ปูอัด ใส่แคบหมู ใส่กะหล่ำ เรียบร้อยครับ ครับแล้วเราก็ได้ผัดวุ้นเส้น ใส่ผักใส่ไข่ครับ ไปครับ
กิโลเมตรและฮาล์ฟมาราธอน
เอามาครับมาครับ
ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ผู้ที่เข้าเส้นชัยทุกคนนะคะจะได้รับเหรียญเป็นที่ระลึก
กินผัดวุ้นเส้นเล่นครับ รอบบ่ายครับ
ซึ่งเหรียญนั้นจะมีสองด้านสองภาษา คือภาษาไทยกับภาษาลาว
มาลุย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 
และเป็นรูปพญานาคด้วยนะคะ